โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม MosterB Geming นะครับ กับเกม Seven Knights อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็มีเทคนิคดีๆนะครับ ในการใช้ฟาร์มนะครับ ฟาร์มแบบ auto mode เลยนะครับ มาแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ ได้ใช้กันอย่างสบายใจนะครับสำหรับตัวโปรแกรมที่จะใช้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับอ่านี่ครับ เป็นตัวนี้ครับ The Thatcher นะครับ หาโหลดได้ใน App Store เลยนะครับ แต่หลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมพี่ไม่ใช้ Hero Macro นะครับ ก็ Hero Macro มันใช้ไม่ได้นะครับสำหรับโปรแกรมตัวนี้นะครับสำหรับ Droid โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ ใช้ Hero Macro ไม่ได้ ก็เลยต้องใช้ตัวนี้แทนนะครับ The Thatcher นะครับหลังจากที่โหลดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็กดเข้าไปในตัวโปรแกรมเลยนะครับ กดเข้าไปใน The Thatcher เลยนะฮะลองครู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟล์ไฟล์ที่ผมทำไว้นะครับ ผมก็จะขอลบออกก่อนสักไฟล์หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ กดที่มุมมุมซ้ายบนที่เป็นรูปบ้านนะครับ เห็นไหมครับ The Thatcher ที่เป็นรูปบ้านนะครับ กดปุ๊บมันจะมี list โผล่มาเยอะแยะเลยนะครับ list ที่เราจะใช้นะครับ ใช้แค่สอง list ครับ บรรทัดแรก The Thatcher list แล้วก็บรรทัดที่สอง Record Switch นะครับ ใช้แค่สองตัวนี้เท่านั้นนะครับ Thatcher list เนี่ยก็จะเป็นการเปิดเปิดไฟล์ list ต่างๆ ที่เราได้เซฟไว้นะครับ ส่วนบรรทัดที่สองนะครับ กดเข้าไปปุ๊บ Record Switch ก็จะเป็นการ Record เลยนะครับกดสั่งเข้านะครับ ก็จะมีปุ่ม Record ขึ้นมาที่มุมบนซ้ายนะครับโผล่ขึ้นมา พอนี้โผล่ขึ้นมาปุ๊บเข้าเกมเลยครับ เข้า Seven Knights เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาแนะแนะนำวิธีการฟาร์มแบบสำหรับคนที่ยังเลเวลไม่มากนะครับ ก็สามารถฟาร์มได้ฟาร์มด่านปกติครับเอ่อด่านปกติสามหนึ่งครับ ก็จะเป็นมอนหมานะครับมอนหมา ก็สาเหตุที่เลือกด่านนี้ก็สำหรับคนที่ยังเลเวลไม่มาก สามารถฟาร์มด่านนี้ได้แบบสบายแบบ auto ได้เลยนะครับ เพราะว่ามอนมันจะ buff ก่อนนะครับ buff ก่อนนะหรืออยากไปประยุกต์ใช้กับด่านอื่นก็ได้นะครับ เป็นด่านหนึ่งสิบอะไรเงี้ย อยากได้บอสด้วย ก็ไปประยุกต์เอานะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมารีวิววิธีการฟาร์มด่านนี้ให้ดูนะครับ แบบ auto นะฮะ ส่วนทีมที่ใช้ก็จะเป็น นี่ครับ หน้าสี่หลังหนึ่งนะครับ ตัวที่จะใช้เป็น ที่หลักก็มีสองตัวนะครับ มีราเชลนะครับ ราเชลกับเบลิก้านะครับ ตัวเบลิก้าก็ยืนหลังเลยนะฮะนี่ครับ damage ไม่เยอะครับเพราะว่าเพิ่งเล่นครับ นี่ครับ damage แค่นี้ก็สามารถฟาร์มแบบ auto ได้ได้แบบสบายคือประมาณว่าเคลียร์มอนให้ หมดภายใน wave เดียวนะครับ skill เดียว หรือถ้าไม่หมดก็เหลือประมาณหนึ่งตัวนะครับ ก็มันจะเข้าไปตี auto ได้นะครับ โอเค สำหรับ skill ก็ยังอัพได้ไม่เต็มที่นะครับ ก็อย่างที่บอกครับ แนะนำมือใหม่ครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ก่อนที่เราจะกดเริ่มเพื่อเข้าไปฟาร์มนะครับ ให้กดที่ปุ่ม Record ด้านบนนะครับ ซ้ายมือนะครับ กดหนึ่งครั้งครับ ปึ๊บ แล้วก็กดที่ปุ่มเริ่มเลยครับสองครั้งครับ กึกกึก นะครับ แล้วก็กดกดที่ skill ของราเชลครับ หรืออาจจะกดที่ skill บนของเบลิก้าค้างไว้เลยก็ได้ครับ ก็จะไม่ได้จะได้ไม่เสียเวลา มันจะได้ต่อเนื่องเลย ครับ ระบบนี้มันจะเป็นการบันทึกหน้าจอที่เรากดลงไปนะครับ เห็นไหมครับว่ามอนยังไม่ตายนะฮะแต่มันก็จะตี auto ให้เรานะครับ แล้วมอนมันก็จะ buff หลังจากนั้นก็รอประมาณสักหลังจากที่รับของครับประมาณสักห้าวิให้นับไปแล้วค่อยกดปุ่ม เริ่มครับ ปล่อยมันไปครับ เราไม่ต้องกด นี่ครับหนึ่ง สอง สามสี่ ห้านะครับแล้วก็กดอีกครั้งครับ หลังจากนั้นก็รอประมาณสองวิครับหนึ่ง สองแล้วก็กด finish ครับ โอเคหลังจากนั้นมันก็จะเด้งเข้ามาที่ตัวโปรแกรม นะครับแล้วเราก็กดไปที่ปุ่ม edit ครับผม นี่ครับคือส่วนที่ทัช มันจะ save touch ของเรานะครับ ว่าเรา touch บนหน้าจอไปกี่ครั้งนะครับ เอส อี คิว ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เรา touch ไปประมาณสี่ครั้งนะครับ ทัชไปประมาณสี่ครั้งนะครับส่วน ทีนี้เราก็จะมาแก้ในส่วนของเลขของวินาทีนะครับบอกไว้ก่อนนะครับว่าโปรแกรมนี้ต้องใช้ sense นิดนึงนะครับเป็นโปรแกรมที่ใช้ค่อนข้างที่จะยุ่งยากกว่า Pyro Macro แต่ว่ามัน support สำหรับคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งเราสามารถใช้แล้วก็เปิด auto แล้วก็ทิ้งไปทำอย่างอื่นได้นะครับ มันก็สะดวกมากวิธีแก้ไขนะครับก็คลิกค้างไว้ครับ อ่ามันจะเด้งขึ้นมา ถ้าเราแก้ที่ตรง interval ครับ ตรงนี้เนี่ย ค่ามันแสดงผลประมาณห้าวิก็คือ แล้วก็ ใส่ให้มันแบบเป็นเป็นตัวเลขกลมๆครับ มัน ห้าจุดสอง ใช่ไหมครับ เราก็ใส่เป็น หก ครับ แล้วก็กด save เข้าไป แก้ตามนี้เลยครับ อันนี้เป็น เจ็ด ครับ อาจจะใส่เป็น เจ็ด ก็ได้ครับ คือมันมันมันเพิ่มมาแค่จุดสองเองครับ จุดสอง อันนี้ก็เป็น ถ้าเป็นตัวเลขนานๆเนี่ย ผมเดาว่าน่าน่าจะเป็นระยะเวลาในการฟาร์มตั้งแต่เริ่มแรกจนถึงจนถึงจบฟาร์มนะครับ แล้วก็ใส่เป็น เป็นเลขกลมๆ สี่สิบห้า ครับ ถ้าเกิดเราใส่ตัวเลขไปแล้ว เราลองไป run auto ดูทีนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่สมบูรณ์ป่ะ สี่สิบห้า เนี่ยมันนานไปกว่ากว่าที่มันจะเริ่ม เริ่มเอ่อ อีกครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยเราก็มาปรับลงมานะครับ ตามความเหมาะสมอาจจะเป็น สี่สิบ สามสิบห้า สามสิบ ก็ได้ครับ ตอนนี้ผมยัง ยังไม่รู้ก็ต้องใส่เป็น สี่สิบห้า ไปก่อนนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็น แปด วิ ครับ แปด วิ โอเค หลังจากนั้นก็ปุ่ม save ครับ เป็นรูปแผ่นดิสด้านบนขวามือกดเลยครับ Save Title ครับ เป็นชื่อครับ ผมใส่คำว่า Farm Auto สองแล้วกัน เพราะว่าผมมีอีกอันนึงค้างไว้อยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแต่ละรอบในการ delay ครับ คุณจะให้มันช้ามันนานเท่าไหร่ ใส่หนึ่งก็ได้ ใส่สอง ใส่สามวิกี่วิก็แล้วแต่คุณนะครับ แต่ผมจะใส่ประมาณ ศูนย์จุดสอง ครับ เพื่อให้มัน เร็วๆนะครับ อันนี้ก็จะ set cycle ก็จะเป็นรอบนะครับ เป็นส่วนของรอบ ผมอยากให้มันฟาร์มแบบยาวๆเลย ฟาร์มแบบยาวๆใส่ เก้าเก้าเก้า ครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เลย แล้วก็ save หลังจากนั้นก็จะเห็นว่ามันขึ้นมาคือ ฟาร์ม auto ของบรรทัดแรกเนี่ยเป็นอันที่ผมทำไว้นะครับ ส่วนที่เราจะใช้ test ก็จะเป็นฟาร์ม auto สองครับ คลิกเข้าไปเลยครับ ครั้งเดียว แล้วมันก็จะมีคำว่า start ขึ้นตรงที่มุมซ้ายด้านบนนะครับ แล้วก็ กลับไปเข้าที่ ตัวเกม Seven Knights ได้เลยครับ โอเคครับ หลังจากนั้นก็เข้าสู่โหมดของการฟาร์มเลยนะครับ กดที่ปุ่ม start ด้านบนซ้ายมือครับ ทีนี้ก็ปล่อยให้มัน run แบบ auto เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูสักสองรอบกันแล้วกันนะครับว่ามันจะ วน loop ให้เราไหม นะครับ บอกไว้ก่อนเลยนะครับ หลังจากที่เรา run โปรแกรม The Toucher ขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะทำให้ ดอย โฟร์ เอ็กซ์ นะครับ กระตุกมากนะครับ ทำให้เกมนี้ ค่อนข้างที่จะกระตุกมาก เพราะว่ามันจะกินพื้นที่แรมเพิ่มนะครับ อ่าเดี๋ยวลองรอดูนะครับว่ามันจะ run ต่อให้เราไหมถ้าเกิดมัน run ต่อนะครับก็ถือว่าการ setting เนี่ยโอเคนะครับแล้วก็เราสามารถปล่อยบอทไปได้เลยนะครับ โอเคครับ มัน run ให้ครับ อันนี้ก็ต้องรีบกดออกนะ อ่างั้นเดี๋ยวปล่อยให้มันรับให้เสร็จก่อน โอเคครับ ถึงแม้ ว่ามันจะ มาผิดจังหวะแบบนี้นะครับแต่เราก็สามารถกดกลับออกไปได้ครับก็ รอจนกว่ามันจะวนลูปมาอีกรอบหนึ่งนะครับก็ไม่นานประมาณสัก เกือบหนึ่งนาทีนะฮะวนลูปมาอีกรอบหนึ่งแล้วมันก็จะรันให้เราเองซึ่งเราเราก็ไม่ต้องไปกด stop แล้วก็เริ่มใหม่นะครับซึ่งมันจะรันอยู่แบบนี้ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รอบ นะฮะ อ่ะนานจังเลย อ่ะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมไม่กด ตรงเริ่มทันทีก็คือถ้ากดเริ่มทันทีเนี่ยมันจะ มันจะเข้าโหมดมาต่อสู้ให้ฟาร์มเอง นะครับแต่ที่ผมไม่ทำก็เพราะว่า ไว้ใช้สำหรับแบบ เรา กดมาหน้า map อย่างเงี้ยแล้วเราก็กด run ได้เลยไม่ไม่ต้องฟาร์มไปก่อนรอบหนึ่งให้มันขึ้นเริ่มทันทีนะครับ คือมันจะสามารถ กด run ได้เลยตั้งแต่อยู่ หน้า map เลย เห็นไหมครับว่ามัน run ให้แล้ว คือยังไงมันมันก็ต้องวน loop มาให้เราอยู่ดีนะครับถึงแม้ว่ามันจะมี quest มีอะไรขึ้นมาขวาง ก็ยัง run ให้ได้ อันนี้ผมตั้ง ทัด ใช้ฟาร์มตั้งแต่เริ่มแรกจนถึงสุดท้ายนะครับประมาณห้าสิบวินะครับผมไปแก้ไขมา ก็เลยทำให้มัน วนลูปได้พอดี อ่ะเดี๋ยวรอดูครับมันจะวนลูปให้ไหม โอเคครับ วนให้ครับ นะฮะก็ปิดไปเลยแล้วกันนะครับสำหรับการแนะนำนะครับในการสมมติว่าถ้าเกิดเราปิดไปแล้วปุ๊บเนี่ยโปรแกรมนี้หยุดทำงานปุ๊บเนี่ย ดอยเฟซของเราตัวเกมมันก็จะกลับมา ลื่นแบบเป็นปกตินะครับ ของผมก็ยังถือว่ากระตุกอยู่นิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไร นะฮะในส่วนของการฟาร์มแบบออโต้วันนี้ก็ขอจบการแนะนำเพียงแค่นี้นะครับสำหรับใครที่ มีข้อคิดเห็นติชมอะไรก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับสำหรับใครที่ อยากติดตามข่าวสารใหม่ๆว่าว่าต่อไปผมจะอัพคลิปมาแนะนำอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ